ววันนนี้มารารงไก็วันนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับมาร่วมงานเป็นอิอตาเลียนเทสเจอรี่นะครับผมของทางแบรนด์เซกาฟิโนเซนตินะครับผมก็วันนี้มาเข้าคลาสเรียนครับอิตาเลียนกาแฟครับก่อนทื่จวัออดลายกาแฟหรอก็อม,อมาด้ดวยด้วยครับช่วงช่วงที่ผ่านมาคือ ศึกษาหาข้อมูลนะครับเรื่องของกาแฟเครื่องกาแฟจนได้มารู้จักับพี่ๆทางของทางทีมเซกัฟิโนเซนตินะครับ mm hmm. เขาก็แนะนำแล้วก็มีคลาสให้เรามาเข้าเรียนซึ่งก็เป็นคลาสอิตาเลียนกาแฟก็มีโอกาสนะครับเราว่างพอดีแล้วก็ตรงกับวันเกิดพอดีวันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาเข้าคลาสเพื่อที่ mm hmm. อาจา mm hmm. จะนําไปเป็นสูตรหรือแบบอทางร้านหรือก็ลองดูอีกทีครับแา่ว mm ่าวันนี้๋ยวเราเข้าคลาสกาแฟทำอะไรบ้างเย ก็ที่ชาบตอนนี้นะครับก็จะเป็นทำเป็นอิตาเลียนค f ฟ e ีอะไรเงี้ยครับก็เป็นกาแฟสไตล์อิตาลีก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเอ๊ะมันจะต่างกับกาแฟของชาติอื่นๆยังไงอะไรเงี้ยครับรวมถึงกาแฟเมล็ดกาแฟหรืออะไรต่างๆเนี่ยรสชาติจะแตกต่างกันยังไงคือส่วนตัวเราอะเราเป็นคนที่ดื่มกาแฟแต่อาจจะไม่ได้มีความรู้ทางด้านกาแฟมากกา,การมาเข้าคลาสนี้มันเหมือนกับเป็นการหาความรู้เข้าตัวด้วยนะครับด้วยความที่เรา ทำร้านกาแฟาทำร้านคาเฟ่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็มาเรียนรู้ครับแสดงว,ว่าในคลาสนี้ค่ะนอกจากว่าต้องมานั่งมาลองทำกาแฟา <c oughs> แล้วเขาจะมีแบบว่าบอกเรื่องของความรู้เกี่ยวกับมาดิกาแฟาอะไรด้วยไหมคะคิดว่าน่าจะด้วยนะครับรากว่าระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาน่าจะแนะนําอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับ <c oughs> แล้วก็เดียเด๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเวิร์กช็อปหรือว่าเรียนเสร็จแล้วย,ยังไงเดี๋ยวลองมาดวบุ๊ได้อะไรมาแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับผม คุณตั้งใจว่าแบบมาคลับนี้จะได้อะไรกลับไปบ้างคิดว่าน่าจะได้ความรู้แน่ๆเลยครับเกี่ยวกับการทำกาแฟสไตล์อิตาลีอ่และอาจจะได้ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกาแฟด้วยคืออย่างฟุกอ่ะเราไม่รู้เรื่องของแบบกาแฟมากเท่าไหร่คือปกติก็แค่ดื่มเฉยๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยกาแฟมัน ถ้าถ้าเรารู้แบบพื unusual unusual> ้นๆก็จะแบบว่ามันมีแบบเมล็ดของกาแฟมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็รวมถึงขั้นตอนในการชงกาแฟด้วยซึ่งครั้งนี้เนี่ยที่เรามาเวิร์กช็อปก็จะเป็นการทํากาแฟอีกสไตล์หนึ่งซึ่งมันก็น่าสนใจดีเราเราเราอาจจะไม่เคยลองชิมมาก่อนก็ได้มีโอกาสได้มาลองทําแล้วก็ลองชิมในครั้งนี้นะครับพ่อจะทำอเมริกาโน่สูตรที่ศษป่ะอเมริกาโน่ละจะง่ายไปนะพวกว่าแค่กาแฟดำๆก็ เดี๋ยวก็ต้องรองดูว่าเขาเออเขาเรียกว่าบาริสต้าของข้างบนที่คนที่มาเวิร์กช็อปเราอะครับก็อาจจะมีเมนูอะไรที่แบบมันท,าท้าทายเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องรอดูครับแต่เราอยากจะทำกาแฟตาไวด์ให้เป็นอะไรที่พิเศษพิเศษสำหรับใครหรือเปล่าอ๋อให้กับลูกค้าที่ร้านแหล้วอ,อ่าก็คน,นแรกที่จะได้กินดีนือผมที่ว่าเป็นไฟแล้วจะเป็นตัวเองก่อน ก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละครับมาลองทําแล้วก็น่าจะได้ลองชิมฝีมือตัวเองด้วยครับผมแต่แต่ว่า,ากาแฟร้าเนี่ยจร,ริงๆก็อาจจะธรรมดาไปถ้าเกิดว่ามาเรียนที่อาจจะได้พิเศษนะคะคนพิเศษหรือเปล่าครับอ่าแน่นอนครับมาเรียนพิเศษแบบพิเศษพิเศษทั้งทีก็น่าจะต้องได้เมนูแบบพิเศษพิเศษกลับไปให้กับคนพิเศษก็คือทุกๆคนนั่นเองมีโอกาส มีโอกาสกลับไปที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวฟุกคุยกับทางแบรนด์แล้วก็นี่บอกเลยว่าแบบแบรนด์ทางนี้เขาสอนมาอย่างนี้เราเอาไปชงให้ที่ร้านแน่นอนครับเอ่<ะ>เอยากดูจากขที่ร้านนะคะตอนนี้มาเป็นคนขาแล้วเอ่ยก็ตอนนี้ประมาณ90%แล้วครับก็เหลือแค่ตกแต่งแล้วก็ดูแล,แลความเรียบร้อยแล้วก็นี่แหละครับเรื่องเมนูกาแฟแล้วก็อาหารในร้านาครับผมเราได้ปรับซ้อมถึงไหนแล้วคะ ยังไม่ได้ฝึกซ้อมเลยเรียกว่าเนี่ยวันนี้มามามา,มาเข้าคลาสเวิร์ชแกช็อปกาแฟก็ถือว่าเป็นแบบการเรียนครั้งแรกของผมเลยแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีมีไปเรียนเพิ่มเต,เติมอีนกนิดหน่อยค MM รับผมทางร้านที่ว่ามันยังเหลืออยู่มันยังเหลือคนที่ยังไม่เสร็จไม่เสร็จก็เรื่องของทางเมนูเมนูเครื่องดื่มเมนูขนมเบเกอรี่ต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหลือ หาบาริสต้าแล้วก็ส่วนตัวโฟเองก็อาจจะต้องมีไปเวิร์กช็อปเพิ่มเติมนอกเหนือจากวันนี้นะครับแล้วก็นี่แหละครับก็เกือบใกล้จะครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละครับท่านนี้เขาจะมีสองคนไปช่วยเทรนด์ดอยจาทดลองเครือมม่องที่ร้านไหมคะมีครับผมของทางแบรนด์คือน่ารักมากๆคือเดี๋ยวเขาก็จะมีไปเวิร์กช็อปให้ที่ร้านนะครับก็นี่แหละครับก็อาจจะได้สูตรจากทางแบรนด์ไปไปไปด้วยว่าเฮ้ยเขาจะแบบมีเมนูอะไรแนะนำเราหรือว่าวิธีการชง ที่จะไปสอนเราด้วยครับแล้วเราได้ครับก็ติดตามบรรยากาศวันวันเกิดวันนี้หน่อยับผมก็ตินตามครับคือเราเห็นโปรเจกต่างๆที่แฟนๆทุกๆคนทำให้เราตั้งแต่ช่วงก่อนวันเกิดแล้วแหละเราก็มีโอกาสแอบเห็นว่าแบบมีโปรเจกที่ไหนบ้างแล้วก็มีจัดคาเฟ่ที่ไหนบ้างส่วนตัวมีโอกาสได้ ไปตามเก็บมาแล้วบ้างส่วนหนึ่งครับผมแล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่งที่อาจจะยังยังยัง,ย,งยังต้องหาเวลาไปตามเก็บเพิ่มครับเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกซักพักนด้ลองโอ<ฮ>้มันตื้นตันแล้วก็ดีใจมากมากเลยครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันทาโปรเจกต์วันเกิดให้กับฝูนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ยากขอบคุณทุกคนมากมาครับ ก็ไม่มีของขวัญอะไรพิเศษตัวเองไหมของขวัญพิเศษให้ตัวเองก็น่าจะเป็นคาเฟ่ลาเนี่ยแหละครับนี่น่าจะเป็นของขวัญและอะไรเพราะว่าคือเราก็ตั้งใจเปิดช่วงวันเกิดเราพอดีให้มันแบบเป็นของขวัญวันเกิดให้เราด้วยครับพี่โอ๊คเ้าไป้ของขวัญมาเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ให้ของขวัญกันแล้วด้วยใช่ครับแล้วก็อ่อวยพรแล้วก็ให้ของขวัญล่วงหน้ามาเรียบร้อยแล้วครับแล้ววันนี้มีของไม่เหนื่อยนะ วันนี้ยังนะฮะยัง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 เขาชอบสืบไพรหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวอาจจะต้องอาจจะติดงานอยู่ก็เดี๋ยวเราดูครับเดี๋ยวรุนเจอ,หอไหมวันนี้ก็รนเจอผมอ,อาจจะไม่ได้รุนเพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาติดงานวันนี้เขาอาจจะติดกองถ่า,ายอะไรเงี้ยครับทีนี้ยี่สหแล้วองดูนครับต่อเพื่อนอีกปีนึิก็รู้สึกว่ามันเร็วมากเหมือนกันเราไม่คิดว่าตัวเองจะแบบโห2ี่บหปีแล้วอะไรเงี้ยคือเรายังแบบคิดว่าตัวเองแบบ ยี่สิบต้นๆอยู่อะไรเงี้ยเออเราจะยี่สิบเราจะยี่สิบหกแล้วเราก็ยังคิดว่าตัวเองอายุเด็กๆอยู่ครับยังไงบ้างครับยี่สิบหกดีแล้วยังวงการหรืออะไรเงี้ยมันเพิ่มตัวหรือว่าต้องพัฒนานอะไรบบนีครับจริงๆก็รู้สึกว่ามันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเออ่ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังไม่ประมาทอะไรเงี้ยเพราะออายุเริ่มเยอะเราก็ต้องแบบพยายามไตร่ตรอง คิดทบทวนที่ดีๆทุกๆอย่างในชีวิตอันนี้ก้าวผ่านใาช่รงนี้มาแล้วเนาะคัะไม่จบมีอะไรไหมถาเป็นของเขาเหมือนดีหมดเลยเนาะครงการที่ดีถามว่าฟุกว่าสําหรับส่วนตัวนะก็ถือว่าไม่ได้เจออะไรที่มันเลวร้ายหลักหนาสาหัสมากในช่วงโควิดที่ผ่านมาเละครับก็ถือว่าเป็นเป็นชเวงที่โอเคอยู่แล้วก็พยายามคิดดีทําดีก็แค่นี้ว่าเออแค่นี้มันก็น่าจะส่งผลกลับมาให้เราแบบดีๆละอะไรเงี้ครับ ได้ข่าวว่ามีแบบไปเก็บดวสีคือใสทกันไแล้วครับก็มีโอกาสได้ไปเก็บส่วนหนึ่งครับแล้วก็ยังอย่างที่บอกว่าเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ที่ยังแบบยังเก็บไม่ครบเพราะว่าบางที่ก็เริ่มจัดวันที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับก็มีแอบไปบางที่แล้วก็ยังไม่จัดอะไรเงี้ยไปไปเกอร์ครับเอาไม่ได้เช็คก่อนนะว่าเช็คเช็คเช็คว่าที่ไหนครับแต่ไม่ได้เช็ควันเช็คสถานที่แต่ไม่ได้เช็ควันัก็เดี๋ยวจะไปตามเก็บด้านหลังอีกทีหนึ่งครับ ก็ว <łość> ันนี้ก็เห็นว่ามีแฟนๆไปไปจัดคาเฟ่ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีส่งของให้ที่ร้านที่คาเฟ่นะครับก็คิดว่าน่าจะเดี๋ยวน่าจะมีแวะเข้าไปนิดนึงอะไรเงี้ย่ได้เจอบแฟนๆใช่ครับก็จริงก็อยาก หวังว่าแบบเฮ้ยมันเกิดทั้งทีก็อยากเจอกับแฟนๆองทุกคนนะครับแต่ด้วยบางทีสถานการณ์และสถานที่มันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยอย่างวันนี้ฟวกก็ต้องแบบมาทํางานแล้วก็ด้วยความสถานที่มันเป็นปิดด้วยเนาะครับก็ก็เลยแบบว่าไม่แฟนๆอาจจะไม่ได้สะดวกให้ให้มาหาที่งานก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสอาจจะแบบหลังจากวันที่1หรือว่าวันนี้ต้องรอดีอีกนะเมื่อเช้ามีได้แบบว่าไปแบบใส่บาอขอพก็เมือม่อเช้าตื่นมาไปไป,ไปทำบุญถวายสังฆทานแล้วก็ ให้อาหารปลาครับก็เป็นก็ทำบุญให้อาหารปลาทุปีค่ะเปลี่ยนไปให้ขนมปังให้อาหารเม็ดครับไม่เปลี่ยกครับปีนี้ไม่เปียกครับปีนี้รอดเพราะเราระวังตัวแล้วเรามีประสบการณ์มาหลายปีแล้วครับยีขห้อขอพรอะไรเป็นพิเศษไหมพุ้มจริงๆก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษก็ขอให้ให้ทุกอย่างมันแบบเป็นปีที่ดีของเราอะไรเงี้ยครับก็ขอให้ตัวเองเจอแต่สิ่งดีก็ขอพรปีนี้ ขอบคุณทุกๆค,คุณคุณพ่อครับขอบคุณครับสาธุครับขอบคุณคบขอุณทุกคนมากๆครับขอบคุณสำหรับคุณคุพรทุกๆท,ทุกคนครับ